สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Living Life กับผมสมเกียรติ ลิมปนาภิรักษ์ วันนี้เราจะมาศึกษาพระธรรมของพระเจ้าในพระธรรมมาระโกบทที่ 6 ข้อ 7 ถึงข้อที่ 29 ด้วยกันครับ
มาระโกบทที่6ข้อ7ถึง29
พระองค์ทรงเรียกสาวก12คนมา แล้วทรงใช้พวกเขาออกไปเป็นคู่ๆ และประทานสิทธิอำนาจให้พวกเขาขับผีร้ายออกได้ พระองค์ตรัสกำชับพวกเขาไม่ให้เอาอะไรไปใช้ตามทาง เว้นแต่ไม้เท้า ไม่ให้เอาอาหารหรือย่าม หรือเงินใส่เข็มขัดไป แต่ให้สวมรองเท้า และไม่ให้สวมเสื้อสองตัว แล้วพระองค์ตรัสสั่งพวกเขาว่า เมื่อเข้าอาศัยในบ้านไม่ว่าที่ไหน ให้อาศัยในบ้านนั้น จนกว่าจะออกจากเมืองนั้น ถ้าที่ไหนไม่ต้อนรับและไม่ฟังพวกท่าน เมื่อจะออกจากที่นั่น จงสะบัดผงคลีใต้ฝ่าเท้าของพวกท่านออก ส่อให้เห็นความผิดของพวกเขา พวกสาวกก็ออกไปประกาศให้ทุกคนกลับใจใหม่ พวกเขาขับผีออกหลายตน และเอาน้ำมันชโลมคนเจ็บป่วยหลายคนให้หายโรค กษัตริย์เฮโรดทรงทราบเรื่องของพระองค์ เพราะว่าพระนามของพระเยซูเป็นที่เลื่องลือ บางคนพูดว่า ยอห์นผู้ให้บัพติศมาเป็นขึ้นมาจากตายแล้ว เพราะเหตุนี้เขาถึงทำการอัศจรรย์ได้ แต่บางคนว่าเขาเป็นเอลียา ส่วนคนอื่นๆว่าเขาเป็นผู้เผยพระวจนะเหมือนคนหนึ่ง ในพวกผู้เผยพระวจนะในอดีต เมื่อเฮโรดทรงได้ยินจึงตรัสว่า ยอห์นคนที่เราตัดศีรษะเป็นขึ้นมาจากตายแล้ว เพราะว่าเฮโรดทรงใช้คนไปจับยอห์นมาล่ามโซ่ขังคุกไว้ เพื่อเห็นแก่นางเฮโรเดียสชายาของฟิลิปพระอนุชาของพระองค์ เนื่องจากเฮโรดอภิเษกสมรสกับนาง เพราะยอห์นเคยทูลเฮโรดว่าท่านไม่มีสิทธิ์รับชายาของพระอนุชามาเป็นพระชายาของตัวเอง นางเฮโรเดียสจึงผูกพยาบาทยอห์นและปรารถนาจะประหารท่านเสียแต่ประหารไม่ได้ เพราะเฮโรดทรงเกรงกลัวยอห์นเนื่องจากทรงทราบว่าท่านเป็นคนชอบธรรมและบริสุทธิ์ เฮโรดจึงทรงปกป้องท่านไว้ เมื่อเฮโรดทรงได้ยินคำสั่งสอนของท่าน ก็ทรงฉงนสนเท่ แต่ก็ยังทรงยินดีที่จะฟัง อยู่มาวันหนึ่งเป็นโอกาสเหมาะ คือเป็นวันฉลองการประสูติของเฮโรด เฮโรดทรงจัดงานเลี้ยงขุนนางกับนายทหารชั้นผู้ใหญ่และคนสำคัญสำคัญทั้งหลายในแคว้นกาลิลี เมื่อบุตรีของเฮโรเดียสเข้ามาเต้นรำทำให้กษัตริย์เฮโรดและแขกทั้งปวงชอบใจ กษัตริย์จึงตรัสกับหญิงสาวว่าเจ้าจะขอสิ่งใดเราจะให้สิ่งนั้น และกษัตริย์ทรงปฏิญาณว่า เจ้าจะขอสิ่งใดๆก็ตามเราจะให้สิ่งนั้นแก่เจ้าจนถึงกึ่งราชสมบัตินางจึงออกไปถามมารดาว่าลูกจะขอสิ่งใดดี มารดาจึงตอบว่า จงขอศีรษะของยอห์นผู้ให้บัพติศมาเถิด นางจึงรีบเข้าไปเฝ้ากษัตริย์ทันทีทูลว่าหม่อมฉันขอศีรษะของยอห์นผู้ให้บัพติศมาใส่ถาดมาให้หม่อมฉันเดี๋ยวนี้เลยเพคะกษัตริย์ก็ทรงเป็นทุกข์อย่างยิ่ง แต่เพราะทรงปฏิญาณไว้แล้วและเพราะเห็นแก่หน้าแขกจึงขัดไม่ได้กษัตริย์จึงรับสั่งให้เพชฌฆาตไปตัดศีรษะของยอห์นมาทันทีเพชฌฆาตก็ไปตัดศีรษะยอห์นในคุกแล้วใส่ถาดมาให้หญิงสาวหญิงสาวนั้นก็เอาไปให้แก่มารดาของตน เมื่อพวกศิษย์ของยอห์นรู้เรื่องก็มารับศพของท่านไปฝังไว้ในอุโมงค์
ในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้บอกให้เราทราบว่า ในสมัยของเฮโรด พระเยซูคริสต์ชาวนาซาเรตทรงเป็นที่รู้จักของผู้คน พระนามของพระองค์เป็นที่เลื่องลือไป สิ่งที่ทำให้พระองค์เองมีชื่อเสียงโด่งดัง ก็เพราะว่าสิ่งที่พระองค์ได้กระทำเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์เกินปกติเหนือธรรมชาติ โดยฤทธานุภาพที่พระองค์มีและใช้ในการทำกิจแต่ละครั้งจึงทำให้ผู้คนและบางคนก็ต่างคิดว่าพระองค์เป็นคนนั้นคนนี้ บางคนพูดว่าพระเยซูคริสต์พระเยซูชาวนาซาเรตน่าจะเป็นเอลียา เขาอยากให้พระเยซูคริสต์เป็นเอลียาอาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขากำลังรอคอยเอลียาผู้ซึ่งถูกพยากรณ์ว่าจะเสด็จนำหน้าพระเมสสิยามา เพราะเขาเองกำลังรอคอยการช่วยเหลือให้หลุดพ้นจากอำนาจการปกครองของโรม บางคนพูดว่าพระเยซูคริสต์น่าจะเป็นผู้เผยพระวจนะซึ่งโมเสสได้พยากรณ์เอาไว้ว่าจะมา หรือเป็นคนหนึ่งคนใดท่ามกลางผู้เผยพระวจนะโบราณเพราะ ผู้เผยพระวจนะโบราณเหล่านั้นล้วนแต่มีฤทธิเดชในการทำสิ่งที่เกินปกติเกินธรรมชาติอย่างมหัศจรรย์ได้ ส่วนบางคนและรวมถึงเฮโรด ก็คิดว่าพระเยซูคริสต์น่าจะเป็นยอห์นผู้ให้บัพติศมา เพราะบางคนอยากให้ยอห์นฟื้นคืนชีพอีกครั้ง เนื่องจากประชาชนทั้งหลายในเวลานั้นต่างยอมรับว่ายอห์นเองเป็นผู้เผยพระวจนะ ซึ่งเฮโรดนั้นได้ ประหารยอห์นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ส่วนเฮโรดเองก็หาโอกาสที่จะพบพระเยซูคริสต์เพื่อจะได้ประจักษ์แน่ชัดว่า พระเยซูคริสต์ใช่ยอห์นหรือไม่ อย่างไรก็ตาม ผู้คนอยากให้พระเยซูคริสต์เป็นใครก็ได้ นอกจากพระเมสสิยา ผู้ทรงมีสิทธิอำนาจฤทธานุภาพ พวกเขาทั้งหลายอยากให้พระเยซูคริสต์ เป็นอะไรก็ได้ตามใจของเขา คงไม่ต่างอะไรกับพวกเราที่อยากให้พระเยซูคริสต์เป็นอะไรก็ได้ที่ ตอบสนองต่อความปรารถนาของเรา บางคนอยากให้พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าผู้วิเศษผู้เนรมิตอะไรก็ตาม ที่เขาเองต้องการปรารถนา และบางทีสำหรับบางคนก็อยากให้พระองค์เป็นเทพผู้อยู่ใกล้ชิดสนิทสนมดั่งเพื่อนสนิท แต่ไม่ยอมให้พระองค์อยู่ในฐานะของพระคริสต์องค์เจ้าของชีวิต ที่จะคอยเชื่อฟัง พระเยซูคริสต์เป็นใครก็ได้ที่เขาเองนั้นจะสามารถ ให้พระองค์ทำตามใจของเขา ใครจะมองพระองค์อย่างไรก็ไม่สำคัญเท่ากับว่าสาวกมองพระองค์เป็นใคร เหตุฉะนั้นพระองค์จึงทรงใช้ชีวิตของพระองค์กับเหล่าสาวก ให้พวกเขาได้สัมผัสความเป็นพระเจ้าของพระองค์ในการทำพระราชกิจต่างๆและในเหตุการณ์ครั้งนี้พระองค์ต้องการให้เขามีประสบการณ์ใหม่ผ่านทางการใช้ความเชื่อในตัวของพระองค์โดยการส่งให้พวกเขาออกไปทำพระราชกิจของพระองค์แทน ในข้อที่ 12 ฝ่ายเหล่าสาวกก็ออกไปเทศนาประกาศให้กลับใจเสียใหม่ การเทศนาประกาศให้กลับใจของสาวก นั้นคงไม่ใช่แค่สอนเรื่องจริยธรรมและเลิกทำบาปเท่านั้น แต่ให้ผู้คนหันกลับมาหาพระเจ้าพระบิดาและรับการอภัยโทษบาปผ่านทางความเชื่อไว้วางใจในตัวของพระเยซูคริสต์และยอมรับพระองค์ในฐานะของพระคริสต์ ก่อนที่พวกสาวกจะออกไปประกาศให้คนกลับใจพระเยซูคริสต์ได้ทรงเรียกเหล่าสาวก12คนนั้นมาเพื่อมอบหมาย พันธกิจเพื่อมอบหมายภารกิจให้ออกไปทำในครั้งนี้พระองค์เป็นผู้กำหนดเป้าหมายและเป็นผู้บอกวิธีการทำงานเพื่อบรรลุผล เพื่อให้พวกเขาเองออกไปและเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นวางใจในพระนามของพระองค์ คนเหล่านี้ได้ออกไปประกาศและเชิญชวนให้คนเองรู้จักพระเยซูคริสต์เพื่อเขาเองจะเลิกทำบาปและไว้วางใจในพระนามของพระเยซูคริสต์ยอมรับพระองค์เป็นองค์พระผู้ช่วยให้รอด พระเยซูคริสต์ทรงให้สาวกมีมุมมองในใหม่ในทุกที่ว่าในทุกที่ที่เข้าไปนั้นอยู่ในความรับผิดชอบยกเว้นในที่ที่ไม่ต้อนรับในที่ที่พวกเขาเองถูกปฏิเสธไม่ยอมฟัง และให้อยู่ในการ และให้อยู่เป็นที่เป็นทางในการทำงาน พระเยซูคริสต์ทรงส่งเขาออกไปเป็นคู่ๆและพระองค์เองต้องการให้พวกเขาเองร่วมงานกันในการที่ทำงานของพระองค์ พระองค์ต้องการให้เขาเรียนรู้ที่ทำงานแบบเกื้อกูลพึ่งพาอาศัยกัน หนุนน้ำใจกันเตือนสติกันดูแลซึ่งกันและกัน ดังนั้นการงานของพระเยซูคริสต์จึงเหมาะกับการทำงานเป็นทีม และสุดท้ายก่อนที่พระเยซูคริสต์จะทรงให้เขาออกไปพระองค์ได้ทรงมอบเครื่องมือหรืออุปกรณ์ สิ่งแรกที่พระองค์ทรงมอบให้นั่นคือสิทธิอำนาจ เหนือวิญญาณชั่วทั้งหลาย พระองค์ทรงมอบสิทธิอำนาจในการที่พวกเขาเองจะบังคับบัญชาผีด้วยสิทธิที่เหนือกว่าและทำให้พวกเขาเองมีความสามารถในการรักษาคนเจ็บคนป่วยให้หาย อีกสิ่งหนึ่งที่พระองค์เองทรงมอบให้แก่เขานั่นคือสวัสดิภาพหรือสวัสดิการ พวกเขาเองไม่จำเป็นต้องกังวลว่าจะเอาอะไรกินเอาอะไรดื่ม พระเยซูคริสต์กำลังท้าทายพวกเขาเพื่อพวกเขาเองจะไว้วางใจในการจัดเตรียมของพระองค์ พระองค์เองบอกกับเขาว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเอาอะไรไป เว้นแต่ ความเชื่อมั่นศรัทธาที่มีอยู่ในคำมั่นสัญญาของพระองค์ พระองค์ทรงจำกัดสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อพวกเขาเองจะพึ่งพาคำสัญญาของพระองค์ พวกเขาเอง ถูกสั่งไม่ให้เตรียมเงิน ไม่ให้เตรียมอาหาร ไม่ให้เตรียมเสื้อผ้า ไม่ให้เตรียมไม้เท้า ไม่ต้องกังวลว่าจะนอนที่ไหน ทั้งหมดนี้เป็นหน้าที่ของพระองค์เองที่จะทรงจัดเตรียมเอาไว้ให้ สิ่งนี้กำลังท้าทายพวกเราที่ เป็นผู้ปฏิบัติรับใช้ของพระเจ้าหลายครั้งเราบอกว่าเรามีเงินไม่พอ หลายครั้งเราบอกเรามีคนไม่พอหลายครั้งเราบอกว่าเราขาดอุปกรณ์หลายครั้งเราบอกว่าเราขาดความคิดที่สำคัญ เราบอกว่าเราเองหาโอกาสไม่เจอ แต่นี่เป็นสิ่งที่พระเยซูกำลังทำให้พวกเราเองตระหนักรู้ว่า ไม่ใช่สิ่งต่างๆเหล่านั้น ที่จะทำให้งานของพระองค์สำเร็จแต่เป็นความไว้วางใจ เราพบว่าเมื่อสาวกกลับมาหาพระเยซูคริสต์ไม่มีใครอดตาย ไม่มีใครอดอยาก ไม่มีใครตาย ไม่มีใครเปลือยกายรองเท้าขาด หรือไม่มีใครกลับมาด้วยสภาพบาดเจ็บ นี่เป็นสิ่งที่พระเยซูคริสต์กำลังฝึกให้สาวกเรียนรู้ที่จะไว้เนื้อเชื่อใจ พึ่งพาพระองค์ แน่นอนที่สุดสิ่งที่พระเยซูต้องการจะพูดกับทั้งพี่น้องและผมในเช้าวันนี้ พระองค์ทรงกำชับเรา ไม่ให้เอาอะไรออกไปตามทางเว้นแต่ความเชื่อมั่นและไว้วางใจในพระเยซูเท่านั้น พี่น้องที่รักครับ พวกเราทุกคนที่เป็นผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ เราจำเป็นต้องยอมรับความจริงว่า ความรับผิดชอบในสวัสดิภาพ การกินอยู่ การอยู่อาศัยการใช้ชีวิต เป็นความรับผิดชอบของพระเจ้า จนกว่าเราจะยอมรับเรื่องนี้ เราจึงจะสามารถที่ทำงานของพระองค์ได้อย่างเกิดผล ขอพระเจ้าช่วยทั้งพี่น้องและผมจะไว้วางใจพระองค์และทิ้งตัวลงในความดูแลพิทักษ์รักษาของพระองค์ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระบิดาเจ้า ขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำ สำหรับความจริงที่ท้าทายเราวันนี้ พระเจ้าข้าเรา ไว้ใจพระองค์น้อยไป พระองค์เจ้าข้าเราให้เครดิตพระองค์น้อยไป เราเชื่อพึ่ง และเชื่อคำสัญญาของพระองค์ น้อยเกินไป มันทำให้เราเองต้องวิตกกังวลว่าเราจะกินอะไร เราจะใส่อะไร และเรามักจะใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้ซึ่งเป็นความจำกัดนั้น มาเป็นข้ออ้างในการที่จะไม่ทำงานของพระองค์ พระองค์เจ้าข้าขอช่วยพวกเรา ที่พวกเราจะยอมรับว่ามีพระเยซูเท่านั้นก็เพียงพอสำหรับความจำเป็นทุกสิ่ง ขอให้เราไว้วางใจในการจัดเตรียมของพระองค์ ขอให้พวกเราทุกคนในเช้าวันนี้ จะออกไปด้วยความ มั่นใจ ในมือของพระองค์ ที่จะคอยอบอุ้มดูแลพิทักษ์รักษาเรา เราจึงกราบทูลขอในพระนามพระเยซูเจ้า อาเมน